แบบเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แบบที่บอกว่าคนที่มีทุนประกันกับคนที่คนที่ต้องการทุนประกันกับคนที่ไม่ต้องการทุนประกันเนี่ยมันซื้อประกันชีวิตคนละแบบกันนะครับอ่าโจทย์มันคนละโจทย์เลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nr.Insurance นะครับในซีรีส์เอ่อการเตรียมตัวก่อนซื้อประกันชีวิตนะครับแล้วก็ในตอนเนี้ยเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องการคำนวณทุนประกันที่เหมาะสมด้วยตัวเองนะครับก็ผมก็ใช้วิธีการที่ไม่ยากนะครับก็ทำได้ทุกคนนะครับก็เราก็สามารถคำนวณง่ายๆว่าโอเคเราควรจะมีทุนประกันชีวิตที่เหมาะสมที่เท่าไหร่นะครับอ่าหลายๆหลายๆคนนะครับซื้อแล้วก็บางทีมันจินตนาการยากนิดนึงว่าเฮ้ยเราต้องซื้อทุนประกันชีวิตเท่าไหร่แต่ว่าเราเราบางบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องซื้อแหละเพื่อแบบเผื่อไว้นะครับสำหรับเอ่อคนที่เราดูแลอยู่อะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยเขาจะได้มีเงินไปต่อนะครับมีเงินในการที่แบบ เผื่อในกรณีที่เราดูแลเขาอยู่เนี่ยเขาจะได้มีเงินในการที่เขาจะดูแลตัวเองได้นะครับอ่าเราก็ซื้อเผื่อไว้อ่านะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เราก็จะบอกว่าเรามีเท่าไหร่ดีนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับไปดูกันเลย นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ผมอยากจะบอกแบบนี้ว่าเวลาเราซื้อประกันนะครับสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเป็นอย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของทุนประกันชีวิตนะครับจริงๆมันเป็นมันเป็นแก่นของประกันชีวิตเลยเพราะมันเป็น product เดียวที่มีประกันชีวิตนะครับแต่ถามว่าถ้าไม่มีความจำเป็นเรื่องทุนประกันชีวิตใช้ประกันชีวิตได้หรือเปล่านะครับก็อาจจะมีเรื่องของการลดหย่อนภาษีหรือการออมเงินใช่ไหมฮะก็ใช้ได้เช่นกันนะครับแต่ว่า ดูเรื่องนี้ก่อนว่าเราจำเป็นต้องมีหรือเปล่านะครับเพราะว่าคนที่จะมีความจำเป็นต้องมีประกันชีวิตกับคนที่ไม่มีความจำเป็นต้องมีประกันชีวิตเนี่ยซื้อประกันชีวิตคนละแบบกันนะครับเรามาดู process นะครับในการซื้อประกันชีวิตนะครับอ่า มันก็จะมีรูปแบบอยู่ประมาณหนึ่งนะครับก็คือเอ่อ แบบบนกับแบบล่างแล้วกันนะครับแบบบนก็คือเราอาจจะเฮ้ยดูดูผลประโยชน์ก่อนเอ่อดูเรื่องแบบประกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเลือกกันว่าเฮ้ยเราจะจ่ายเงินกับมันเท่าไหร่นะครับหรือว่าได้ทุนประกันเท่าไหร่นะครับนะครับ แบบเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แบบที่บอกว่าคนที่มีทุนประกันกับคนที่คนที่ต้องการทุนประกันกับคนที่ไม่ต้องการทุนประกันเนี่ยมันซื้อประกันชีวิตคนละแบบกันนะครับอ่าโจทย์มันคนละโจทย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วลองดูแบบล่างนะครับว่า เออเราสามารถคำนวณทุนประกันก่อนได้หรือเปล่านะครับคำนวณทุนประกันก่อนแล้วค่อยไปเลือกแบบนะครับแบบที่บอกว่าเฮ้ยถ้าเราคำนวณทุนประกันก่อนเราจะรู้แล้วว่าเราต้องใช้เท่าไหร่แล้วคราวนี้งบประมาณเรามีเท่าไหร่แล้วงบภายใต้งบประมาณเท่านี้ซื้อแบบประกันแบบไหนดีนะครับในในความคุ้มครองที่ที่เราอยากได้นะครับมันก็จะโอกาสพลาดผิดพลาดมันก็จะน้อยนะครับมันก็จะน้อยกว่านะครับลองดูแบบล่างนะครับเรามาดูสมการในการหาทุนประกันชีวิตนะครับก็คือภาระและค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยที่ผู้ทำต้องการเตรียมไว้นะครับก็จะลบด้วยทุนประกันชีวิตนะครับลบทรัพย์สินนะครับเท่ากับทุนประกันชีวิตที่เราต้องซื้อเพิ่มนะครับไอ้ส่วนที่เป็นปัญหาเนี่ยครับไอ้ตรงทุนประกันชีวิตเนี่ยเราดูไม่ยากนะครับทรัพย์สินเราก็ list ไม่ยากนะครับอ่ายกเว้นว่าบางคนมีมีแบบว่าอสังหาริมทรัพย์เยอะอันนี้ก็ list ยากนะฮะ อ่านะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วถ้าเรามีกองทุนรวมมีหุ้นมีอะไรเงี้ยมันรวบรวมไม่ยากเงินสดก็รวบรวมไม่ยากนะครับ อ่าไอ้ส่วนที่ยากก็คือภาระและค่าใช้จ่ายนะครับที่เราต้องเตรียมนะครับเดี๋ยวผมจะซอยย่อยๆให้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับค่อยๆไปทีละสเต็ปพร้อมๆกันนะฮะอันดับแรกเลยเราก็ต้องประเมินค่าใช้จ่ายในการอุปการะเลี้ยงดูก่อนนะครับอันนี้เป็นโจทย์สมมุติขึ้นนะครับนะครับนายกนะครับมีบุตรหนึ่งคนนะครับอายุแปดขวบนะครับแล้วก็นายกเนี่ยก็ต้องการเลี้ยงดูบุตรจนจบปริญญาตรีนะครับตอนอายุยี่สิบสองปีนะครับ บุตรมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนอยู่ที่เดือนละ หกพัน บาทนะครับหรือว่าต่อปีที่ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็กว่าจะจบปริญญาตรีเนี่ยก็อายุประมาณยี่สิบสองนะครับจำนวนปีที่ต้องดูแลก็คือนะครับยี่สิบสองนะครับลบกับแปดนะครับซึ่งเป็นอายุปัจจุบันนะครับก็จะเหลืออีกสิบสี่ปีนะครับในการที่เราจะเตรียมค่าใช้จ่ายให้กับบุตรนะครับ อ่าสรุปแล้วนายกเนี่ยก็ต้องเตรียมเงินทั้งหมด เจ็ดหมื่นสองพัน คูณสิบสี่นะครับก็จะเท่ากับเอ่อหนึ่งล้านกับอีก แปดพัน นะครับอยากออกแบบให้มัน ตัวเลขมันลงสวยๆนะแต่ว่าผมก็ทำตัวเลขไวๆนะครับแบบนี้ก็พอได้เหมือนกันในกรณีที่เป็นบุตรนะครับเราก็ต้องเตรียมเรื่องเอ่อ ทุนการศึกษาด้วยนะครับเรื่องนี้ก็สำคัญเพราะว่าเด็กเขาก็ต้องเรียนใช่ไหมครับโตมาก็ถึงจะ มีความรู้ในการที่จะไปทำมาหากินได้นะครับก็ค่าเล่าเรียนเนี่ยครับเฉลี่ยก็ปีละ หกหมื่น บาทนะครับทุนการศึกษาที่ต้องเตรียมก็คือ เอ่อ หกหมื่น คูณสิบสี่นะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณเอ่อ แปดแสนสี่ แปดแสนสี่หมื่น บาทแต่ต้องขยายความเพิ่มนิดนึงว่าค่าเล่าเรียนเนี่ยเป็นอะไรที่จริงๆอ่ะมันก็เราก็ต้องเตรียมเผื่อแต่ว่าต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันอาจจะเปลี่ยนแผนมันมีโอกาสเปลี่ยนแผนสูงแต่ถึงจะมีโอกาสเปลี่ยนแผนยังไงเราก็ต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับอ่าจำเป็นต้องเตรียมเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเตรียมเยอะดีกว่าเตรียมขาดนะครับเพราะว่าถ้าเปลี่ยนแผนไปแล้วแพงกว่าเดิมเนี่ยมันก็จะ เอ่อ มันก็จะไม่พอนะครับถ้าเตรียมขาดแต่ว่าถ้าเตรียมเกินเนี่ยมันสามารถนำไปใช้เรื่องอื่นได้นะครับค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ต้องเตรียมนะครับอ่าจริงๆจริงๆมันก็มีมากกว่านี้นะครับอันนี้ผมเขียนเฉพาะค่าใช้จ่ายของการจัดพิธีศพไว้ก็คือเราเราก็ไม่อยากให้มันเป็นค่าใช้จ่ายของคนที่เขาต้องมาดูแลเรื่องนี้เราก็อยากจ่ายให้เขาแล้วก็เลยทำแล้วก็บวกเข้าไปด้วยนะครับอ่ามันก็จะมีเรื่องอื่นอย่างเช่นเรื่องค่าเอ่อโอนที่ดินอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับเวลาเรามีอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมเวลาโอนเนี่ยคือมันก็จะมีค่าโอน เราก็จำเป็นต้องจ่ายเขาอะครับมันก็เป็นภาระของคนที่เขาจะมารับช่วงต่อจากของเรานะครับถ้าถ้าเราต้องการเตรียมไว้ให้เนี่ยเราก็ใช้ประกันชีวิตในการเตรียมก็ได้นะครับเพราะว่าประกันชีวิตเนี่ยมันมีสภาพคล่องสูงนะครับในตอนที่เราเสียชีวิตมันเงินมันไปถึงเขาก่อนแน่ๆครับก่อนที่แบบเขาจะสามารถดูแลจัดการเรื่องมรดกเรื่องแบบ ภาระทางศาลได้ครับตัวนี้มันก็จะเข้าไปที่เขาเลยมันก็จะมีเรื่องอื่นๆอีกนะครับแต่ว่าก็อันนี้เอาเป็นเบสิกว่าเตรียมที่ต้องเตรียมเนี่ยเตรียมทุกคนแน่นอนนะครับอันนี้ก็หนี้สินนะครับ หนี้สินเนี่ยก็ ต้อง list ไว้เลยว่าว่าเท่าไหร่เพราะว่าอย่างเช่นเราในกรณีที่เรากู้บ้านมาเพื่อที่จะอยู่อาศัยนะครับแต่ว่าเราไม่มีเงินสดซื้อเนาะเราก็ไปกู้มาอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นหนี้นะครับแล้วในกรณีที่เราเสียชีวิตเนี่ยหากเราไม่ทำประกันชีวิตไว้นะครับ ไอตัวภาระผ่อนต่อเดือนเนี่ยครับ ถ้าที่บ้านผ่อนไม่ไหวเนี่ยบางทีบางทีมันก็ มันก็เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับในการที่เราจะไม่ได้อยู่บ้านหลังที่แบบเราเราตกลงร่วมกับคนที่บ้านว่าเออเราจะอยู่ที่นี่กันนะ นะครับก็เตรียมไว้นะครับหนี้บ้านหนี้รถนะครับอ่าอันนี้ในในเคสของนายกนะครับก็รวมอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสน บาทครับ ทีนี้เราก็จับทุกอย่างมารวมกันนะครับเป็นภาระค่าใช้จ่ายนะครับก็ได้มาที่ หกล้านสี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ทีนี้เริ่มไปดูฝั่งของทรัพย์สินกันบ้างนะครับอ่านายกเก็บเงินเก่งเหมือนกันนะครับก็มีเงินฝากอยู่ หกแสน บาทนะครับแล้วก็ลงเงินลงทุนในกองทุนรวม สี่แสน บาทนะครับแล้วก็เงินลงทุนในหุ้นสามัญ ห้าแสน บาทนะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะครับ ความคุ้มครองจากประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์นะครับทุนประกัน ห้าแสน บาทอันเนี้ย เออนายกเนี่ยเขาอาจจะซื้อมาตั้งแต่สมัยที่เขายังไม่มีบ้านมีรถมีครอบครัวแล้วก็ได้นะครับอ่าจะเห็นว่ามันก็เราก็จะมีทุนประกันอยู่ประมาณหนึ่งแล้วที่เหลือเนี่ยแล้วเราค่อยไปซื้อเพิ่มแต่ถ้าสมมุติว่าในในในทางกลับกันนะครับถ้านายกเพิ่งซื้อนะครับ ห้าแสน บาทจะเห็นว่ามันขาดอยู่เยอะเลยนะครับทีนี้ ปัญหาจะเริ่มมาแล้วว่าเออเราจะเอายังไงดีนะครับงบประมาณเหลืออยู่เท่านี้ในการซื้อประกันแล้วทุนประกันเนี่ยที่อยากได้เนี่ยมัน มันก็เหลืออีกเป็นหลักล้านอยู่นะครับทีนี้มันก็จะแก้ยากขึ้นนะครับก็แบบที่ผมบอกครับว่าประเมินเรื่องทุนประกันก่อนนะครับ อ่าเพื่อป้องกันเหตุการณ์เหตุการณ์ว่าเราอาจจะไปซื้ออันเนี้ยตอนที่แบบเฮ้ยเราจริงๆจริงๆเราต้องการทุนประกันนะแต่ถ้าซื้อก่อนมันก็ช่วยได้เยอะนะครับแบบนี้ถ้าเรามีไว้ก่อนอยู่แล้วนะฮะอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะอยากจะพูดถึงสำหรับเรื่องทุนประกันชีวิตที่มีอยู่แล้วนะครับถ้าเรามีสวัสดิการทุนประกันชีวิตแบบประกันกลุ่มนะครับเอ่อ เพื่อความที่แบบว่าเราจะรัดกุมที่สุดนะครับเราจะรอบคอบที่สุดในการที่เราจะคำนวณคำนวณเรื่องนี้นะครับหรือว่าแบบพิจารณาถึงเรื่องถึงเรื่องทุนประกันนะครับเราก็อาจจะไม่ไม่นำมาคิดนะครับเพราะว่า เอ่อ มันมีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะย้ายงานนะครับหรือว่ามีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะตกงานหรือเราอาจจะออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับไอ้สวัสดิการตรงเนี้ยมันไปด้วยนะครับมันไม่อยู่ต่อนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้ว เพื่อความรัดกุมที่สุดนะครับ ผมคิดว่าเราไม่ควรนำมาคำนวณในนี้นะฮะทีนี้ครับเราก็จะได้ทุนประกันชีวิตที่เหมาะสมแล้วนะครับก็นำภาระที่เราคำนวณไว้ตอนแรกมาลบออกจากห้าเอ่อล้านห้านะครับแล้วก็ลบห้าแสนนะครับก็จะเหลือสี่ล้านสี่แสนสี่หมื่นแปดพันบาทนะครับ ก็ เป็นตัวเลขที่เยอะอยู่พอสมควรพอเราได้เงินเอ่อพอเราได้ตัวเลขเนี้ยมาแล้วเราก็เราก็จะทราบว่าโอเค เรา เรามีตัวเลขมีความคุ้มครองที่อยากได้ละทีเนี้ยเราก็ค่อยไปเลือกแบบประกันทีเนี้ยเราจะเห็นเลยว่าโอเคแบบประกันแต่ละแบบเนี่ยความคุ้มครองมันต่างกันอยู่นะอ่าแบบที่เน้นความคุ้มครองเนี่ยอ่าก็จะมีอยู่สองแบบนะครับก็จะมีแบบชั่วระยะเวลากับแบบ เอ่อตลอดชีพเนี่ยเราใช้เงินเท่าไหร่ในการซื้อแต่ละแบบแล้วฟังก์ชันมันต่างกันยังไงอันเนี้ยก็ เอ่อผมแนะนำจริงๆว่าหาตัวแทนที่เขามืออาชีพนะครับมืออาชีพจริงๆในเรื่องนี้นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ จะได้ไม่ไม่ไม่พลาดเอ่อไม่ผิดพลาดในการซื้อเพราะว่ามันมันแก้ค่อนข้างยากนะเวลาซื้อไปแล้วเนี่ยพอร์ตกรมธรรม์เนี่ยแก้ค่อนข้างยากเวลาเราอยากยกเลิกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจริงๆไม่ ต้องเรียกว่าส่วนใหญ่นะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันมีโอกาสสูงมากที่เราจะต้องเอ่อต้องยอมยอมรับผลขาดทุนจากมันนะครับหรือว่าถ้าเราจะซื้อเพิ่มเนี่ยบางทีงบประมาณมันอาจจะเกินงบเราหรือเปล่าแล้วมันจะทำให้เราตึงหรือเปล่านะครับมันก็เป็นเป็นเป็นโจทย์ที่ยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีก่อนซื้อนะครับดีสุดนะครับ อ่าแล้วก็จ่ายประกันยังไงให้ไม่เดือดร้อนนะครับก็เบี้ยจริงๆก็ไม่ควรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับอ่าแต่แต่ของผมก็เอาจริงของผมเองผมขายเองผมก็ซื้อเกินอยู่นิดหน่อยเพราะว่าผมอยากได้ทุนที่แบบมัน เออมันสูงหน่อยนะครับแล้วก็มีเรื่องของประกันสุขภาพด้วยนะครับก็อาจจะเกินมานิดหน่อยได้มันก็เบนออกไปจากจากตรงนี้นิดหน่อยได้นะครับสุดท้ายนะครับสุดท้ายอยากจะฝากไว้ก็อย่าลืมเอ่อรีวิวกรมธรรม์และความคุ้มครองกับตัวแทนนะครับเพื่อเพื่อที่จะเราจะได้ทราบว่าโอเคความคุ้มครองที่เรามีจริงๆเนี่ยมันคือเท่าไหร่นะครับหรือว่าเรากรมธรรม์เนี่ยเรามีอะไรอยู่บ้างนะครับเรามีความคุ้มครองเท่าไหร่เรามีมูลค่าเงินสดเท่าไหร่อ่า ถ้ามันต้องปรับเปลี่ยนเนี่ยมันทำยังไงนะครับกับตัวแทนนะครับ ก็เน้นย้ำอีกอีกรอบหนึ่งนะครับหาตัวแทนที่เป็นมืออาชีพนะครับจริงๆในการที่จะมาดูแลเอ่อมาดูแลเราในเรื่องนี้นะครับตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันซับซ้อนนะครับเรื่องนี้แต่ว่า เอ่อพอ ผมอยู่ในอาชีพไปสักพักหนึ่งก็อืมมันก็ประมาณหนึ่งเลยมันไม่ได้ง่ายแบบที่เราคิดไว้ตอนแรกก็ฝากไว้นะครับถ้าหาตัวแทนมืออาชีพยังไม่ได้นะครับก็ฝากนะครับ nr Insurance ของผมด้วยนะครับก็ แบบที่บอกลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับก็สามารถกดเข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวมีทีมงานติดต่อกลับไปนะครับเพื่อที่จะเรามาคุยกันว่าโอเคเรา เราทำอะไรได้บ้างใครมาดูมาจนถึงตอนนี้นะครับก็อยากจะให้ช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเราจะได้มีคลิปแบบนี้นะครับให้ความรู้ดีๆแบบนี้นะครับออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาก็จบเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ